ข่าวครับว่าเดี๋ยวสมเด็จพระราชินีจะเสด็จทุกคนก็โอ้โหดีใจพระราชินีเสด็จ
อืม อ่าครับ
นะครับก็มานั่งรอกันเสร็จแล้วก็ขบวนเสด็จก็มาพอรถเคลื่อนมาใกล้ๆปรากฏว่าไม่ใช่พระราชินีพระองค์เดียว
ครับ อ
ในหลวงเสด็จืมาด้วยโอ้โหทีนี้แหละแตกหึ่มกันทั้งหมดเลย
ม ครับ โอ้โหมันเป็นบรรยากาศที่
โอ้โหแบบโอ้
สุดพิเศษเลยนะฮะ
ช็อกกันหมดเลยครับนั่งก็โอ้โหทุกคนก็อุ้ยในหลวงเสด็จอะไรเงี้ย
อืม ครับโอ้โหแล้วใกล้ชิดมากเลยนะฮะ
ปรากฏ ใช่ครับแล้วก็นั่งแล้วก็ท่านก็ไปประทับบนเหมือนกระต๊อบที่เขาสร้างเอาไว้ครับนั่งแล้วก็เด็กๆก็นั่งกันข้างล่างเนี้ยแล้วก็นั่งคุยกันผู้ใช้ภาษาธรรมดานะนั่งคุยกันอย่างเงี้ยครับถามตอบถามตอบสัมภาษณ์กันอะไรเงี้ย
ใช่ ครับ ครับ มันไม่ได้เป็นบรรยากาศที่สามารถจะเห็นได้ทั่วไปนะฮะ
ไม่ใช่ครับผมว่าเป็นพิเศษมากเพราะว่า
พิเศษมากๆอ่ะ
คนที่อยู่ในวันนั้นทุกคนนะครับรู้สึกว่าคือไม่มีทางที่จะลืมภาพนั้นได้ครับ
ครับ
คือทรงเป็นกันเองมากๆครับกับเด็กๆครับ
อืม พระองค์ท่านได้มีการตอบคำถามที่เยาวชนถาม
ครับ ครับ
มีคำถามไหนบ้างครับที่ อยู่ในวันนั้นแล้วรู้สึกประทับใจ
โอ้ก็มีจริงๆถ้าเกิดทุกคนไปดูคลิปเต็มนะครับจะเห็นว่ามีหลายอย่างที่เป็นประโยชน์มากเลยครับแต่ว่าที่ผมจำได้หลักๆเลยแล้วก็ประทับใจมากก็คือ
ครับ อืม
เนื่องจากผมมาจากสายที่ศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยพระองค์ก็จะทรงเน้นให้ว่าเยาวชนควรจะศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์
ครับ
นะครับประวัติศาสตร์ไม่ได้เราไปศึกษาว่าใครทำอะไรที่ไหนให้มันเป็นดราม่าหรืออะไรแต่ว่าท่านบอกเลยว่า เราจะได้เรียนรู้จากคนรุ่นก่อนถึงความผิดพลาดของเขา
ครับ
และความสำเร็จของเขาจะได้ไม่ต้องไปทำซ้ำเรื่องผิดพลาดใหม่
อืม
หรือที่อะไรที่คนรุ่นก่อนเขาทดลองมาแล้วเนี่ยเราก็ได้ทำตามนั้นเลยนะและท่านก็ทรงยกตัวอย่างพระองค์เองเนี่ยว่าอย่างเราเหมือนกันเนี่ยเราเมื่อก่อนเราไม่ค่อยเชื่อฟังผู้ใหญ่หรอก
ครับ อืม
พอไม่เชื่อเราเวลาผู้ใหญ่บอกให้ทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นเนี่ยเราทำทำไมไม่ทำได้ไหมหรือทำอีกแบบหนึ่งได้ไหม
ครับ
แล้วปรากฏว่าทำไปทำมาท่านว่าผู้ใหญ่พูดจริง
อืมน้องๆเยาวชนถามกันเยอะไหมครับ
โอ้ก็มีหลายคนถามกันเยอะคือน่าจะเป็นชั่วโมงครับถามตอบถามตอบ
จริงเหรอน้องๆก็เก่งเหมือนกันนะ
ก็คือ
กล้าเหมือนกันนะ
ทุกโอ้เด็กสมัยนี้ก็รีแลกซ์
เอาว่ารุ่นผมนะ
ครับ
เวลาจะยกมือหน้าชั้นเรียนนะ
ครับ
ยังยากเลยเด็กๆเก่งมาก
ไม่พอเซลฟี่ด้วย น้องอัศวินชื่อนะน้องอัศวินเนี่ยที่เขาชอบแต่งคอสเพลย์เนี่ยแต่งตัวเครื่องบ่งเครื่องแบบถ่ายกันในหลวง
จริงเหรอฮะ
แบบเป็นทรงเป็นกันเองมากครับ
ขอเดชะ ใต้ฝ่า ลองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวพันภาษาพิลา ขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาต ใช้คำสามัญค่ะ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ถามเลย อยากทราบอะไรก็ถามมา
หนูและเพื่อนๆรู้สึกดีใจมากๆนะคะที่ได้พบหน้า ของพระองค์ทั้งสองแล้วก็ ขอขอบคุณโอกาสที่ให้กับพวกเราทุกๆคนใน วันนี้ที่พวกเราได้มาเรียนรู้การฝึกปฏิบัติการศึกษาดูงานเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง พวกหนูและเพื่อนๆขอสัญญาว่าพวกเราจะนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับนำกลับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็นำไปถ่ายทอดให้กับคุณครูเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและ ผู้ปกครองผู้อื่นที่รออยู่ทางบ้านของพวกเรา ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ดี เอาไปประยุกต์ใช้เอาไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ให้เหมาะสมกับกาลเทศะ
แล้วก็เป็นกลุ่มน้องๆที่เป็น ชาติพันธุ์
ครับมีบาง น้องๆบางคนเป็นกลุ่มชาติพันธุ์
ครับแล้วก็ในคลิปเนี่ยมีพูดถึงบรรยากาศที่น้องๆคิดว่า
ครับ
พอผลัดจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่9แล้วเนี่ย
ครับ
มาเป็นรัชกาลที่10แล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาอาจจะโดนทอดทิ้งใช่ไหมครับ
ครับ
ตรงนั้นบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับเห็นน้ำตาไหลกันเลย
ใช่เพราะว่า คือไม่มีใคร คาดคิดว่าจะมีคำถามนี้เกิดขึ้นเพราะไม่มีใครรู้เรื่องว่ามันมีเรื่องอย่างนี้ด้วย
อืม อืม
นะครับคือน้องที่เป็นน้องชาวม้งคนนั้นนะฮะ
ครับ
ก็ถามยกมือขึ้นถามแล้วก็ถามด้วยน้ำตานะครับใช่เพราะก่อนหน้านี้ก็คือมันเปิดมาแล้วก็ในหลวงท่านก็ทรงให้
ออกมา
พระราชทานพระบรมราโชวาทเรื่องการกระทำตัวอย่างเรื่องหนึ่งที่ท่านบอกก็คือว่าอยากจะช่วยชาติเนี่ยไม่ต้องเป็นหรอกทหารตำรวจเนี่ยไม่จำเป็นอยากจะช่วยชาติเนี่ยทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดในอาชีพที่ตัวเองเรียนให้ดีที่สุดนะก็ทำเพื่อพัฒนาชุมชนของเราไม่ต้องไปพัฒนาไกล
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
หน้าชุมชนของเราเนี่ยเดี๋ยวมันดีมันก็ดีทั้งหมด เนี่ยอย่างเนี้ยก็คือท่านก็เขาก็เลยมีความรีแลกซ์มาแล้วในส่วนหนึ่ง
อืม ครับ
พอถึงตรงนี้ปุ๊บน้องคนนี้ก็เลยลุกขึ้นถาม
อื
นั่งแล้วก็ถามบอกว่า
ม
เนี่ยจริงหรือเปล่าว่าเขาบอกว่าพอผลัดแผ่นดินแล้วเนี่ยพอถึงสมัย รัชกาลปัจจุบันแล้วเนี่ยจะฆ่าชาวม้งทิ้งทั้งหมดจะไม่ให้อยู่ในประเทศไทยแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งทุกคนก็อุ้ย มีด้วยเหรอ
มีด้วยเหรอ
ก็ตกใจคุณก็หน้ามองกันว่า
เออ
ในหลวงท่านจะทรงตอบว่ายังไงแล้วท่านก็ตอบตามในคลิปนะครับ
นั่นน่ะสิ โอ้โห
หนูไม่ต้องกลัว หนูอยู่ในประเทศไทยหนูคือคนไทย
อืม
กลับไปไม่ต้องกลัวว่าใครจะทำร้ายอะไรหนูได้
ครับ
กลับไปแล้วกลับไปตั้งใจเรียน
อืม
นะเรียนให้ดีเรียนให้จบมาเสร็จเรียบร้อยมาพัฒนาชุมชนของหนู
ครับ
รับรองไม่มีใครทำอะไรหนูได้
แต่ก่อนค่ะเขาจะชอบพูดว่าถ้าในหลวงรัชกาลที่9สวรรคตแล้ว รัชกาลที่10จะไม่ชอบคนม้งแล้วก็จะประหารชีวิตคนม้ง ไล่ชีวิต ไล่พวกหนูออกจากประเทศ หนูกลัวมากเลยค่ะหนูกลัวว่า จะไม่มีประเทศอยู่ จะไม่มีที่เรียนหนังสือ แต่ เวลาผ่านไปพวกหนูก็ยังอยู่ดีมีสุข แล้วก็ยังมีแผ่นดินให้อยู่ค่ะ แล้วก็ หนูก็ขอสัญญาค่ะว่าหนูจะเป็นเด็กดีหนูจะตั้งใจเรียน หนูจะนำความรู้ที่ หนูได้รับแล้วก็โอกาสดีๆที่หนูได้รับไป ส่งต่อให้กับรุ่นน้องที่หมู่บ้าน หนูอยากจะเป็นครูค่ะเพราะว่าหนูอยากไปพัฒนาหมู่บ้านตัวเอง หนูอยากให้เด็กๆในหมู่บ้านมีโอกาสแบบหนูทุกคนค่ะ
ชาตินู้นชาตินี้เป็นชนกลุ่มนี้กลุ่มนั้นไม่มีหนูไม่ต้องกลัว ไม่มีใคร คิดว่าหนูเป็นอื่นแล้วก็หนูก็ไม่ได้เป็นอื่นด้วยหนูเป็นคนไทย เป็นส่วนหนึ่งเป็นกำลังของชาติบ้านเมือง แล้วก็ การที่จะ ไปพัฒนา บ้านของเราถิ่นของเราให้ดีก็ต้องนำความรู้ นำความเข้าใจไปใช้ให้เป็นประโยชน์จริงไหมล่ะก็ขอให้สบายใจได้